L5018 นะครับคันนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ส่ง FC ทางจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นรถในจำนวนเกือบ 20 คันครับที่ลูกค้าจองไว้นะครับ เป็นรถที่สภาพดีมากๆนะครับ ก็คันนี้ก็ใช้โปรนะครับ ดาวไม่แพงมากนะครับจริงๆแล้วนะครับคูโบต้า L5018 ของเรานะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ FC นะครับสนใจรถแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับ ก็มีเข้ามาเยอะมากๆนะครับ มีเข้ามาเยอะมากๆนะครับอัปเดตก็ตอนนี้ก็เข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็เพิ่มเติมครับเป็นรุ่น L5018 10 คันนะครับ L4018 นะครับเข้ามาอีก 7 คันนะครับMU57 นะครับเข้ามาเพิ่มอีก 1 คันนะครับ ใครที่สั่งเสี่ยอ้วนไว้ใครที่หากันอยู่นะครับ MU57 คันนี้สวยมากเลยนะครับ ยางเดิม 4 เส้นนะครับเสี่ยอ้วนยังไม่ได้ล้างเลยนะครับนี่ยางเดิม 4 เส้นนะครับยางหลังดอกลึกนะครับ ใหม่พันต้นๆนะครับ สวยนะครับ หาอยู่นะครับ ขายที่ 699 นะครับ <laughs> ใครหา MU49 ก็เข้ามาเพิ่มเติมอีก 1 คันนะครับ เป็นรถปี 65 เลยนะครับ ก็ ขายอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ แล้วก็คันที่ถูกกว่านี้ก็มีนะครับเสี่ยอ้วนมีเริ่มต้นที่ 480,000 บาทนะครับเสี่ยอ้วนมีเริ่มต้นที่ 480,000 บาทนะครับFC อยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนนะครับ อยากดาวต่ำๆก็ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ อยากซื้อสดขอราคาพิเศษนะครับ ก็แจ้งเสี่ยอ้วนได้นะครับอยากซื้อสดราคาพิเศษแจ้งเสี่ยอ้วนได้นะครับชุดนี้นะครับสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน สังเกตใบมีดยังไม่ได้ทำสีนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เข้ามา 20 คันนะครับFC สนใจนะครับ รถสวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าไม่ว่าจะเป็นยันมาไม่ว่าจะเป็นจอห์นเดียร์ไม่ว่าจะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ เราเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ ที่ขายทั้งคูโบต้าทั้งยันมาทั้งจอห์นเดียร์นะครับ มีสินค้าเกรด A แล้วก็ A นะครับให้เลือก <laughs> เอา A คำก็ได้ <laughs> 3A เลยนะครับ ให้เลือกนะครับมากกว่า100คันนะครับ ให้เลือกมากกว่า100คันนะครับ รถปีใหม่ๆ รถปี 66 รถปี 67 นะครับ ชั่วโมงหลักร้อยเรามีนะครับ ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนสภาพไหนนะครับ รับสั่งจองตามออเดอร์นะครับ รับสั่งจองตามออเดอร์นะครับ สมมุติว่าลูกค้าอยากได้ชั่วโมงน้อยๆนะครับ รถชั่วโมงน้อยๆนะครับ <laughs> น้อยมากเลยน้อยๆนะครับ ปี 66 67 นะครับ ก็สั่งให้จัดหาให้ได้นะครับ อยากได้รถที่ราคาไม่แรงมากนะครับ อาจจะสักปี 62 63ก็ได้เสี่ยอ้วนขอให้สภาพดี ขอให้มี warranty ให้ก็จัดหาให้ได้นะครับ ก็ รับจัดหานะครับ รับจัดหานะครับ แล้วก็จัดหามาให้นะครับ ทุก สภาพนะครับ จะเอาสวยกริบๆนะครับ จะเอาสภาพกลางๆนะครับ แต่ไม่รับจัดหาสภาพที่มันแย่ให้นะครับ สภาพที่มันแย่จริง ๆ แล้วมันเป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เกรดที่เราเน้นเอามานะครับ จริงๆ แล้วเราก็อยากขายรถที่ลูกค้าซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ <laughs> โทรมาหารอบ2ก็คือโทรมา เพื่อ <laughs> จะพาญาติๆมาซื้อนะครับ ไม่ต้องโทรหากันบ่อย บอกว่าโอ๊ยทำไมตรงนั้นมีปัญหาตรงนี้มีปัญหานะครับ อยากให้ลูกค้าได้รถที่มีคุณภาพไปใช้นะครับ ก็เลยคัดรถประมาณเกรด A นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เกรดที่ต่ำมากๆ แล้วก็จะไม่ค่อยเน้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองอากาศสายพานพัดลม เช็คจุดรั่วซึมนะครับ เช็คสภาพให้นะครับ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ FC ซื้อไปนะครับ ก็จะได้ใช้กันยาวๆนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อไปแล้วไปนั่งกุมขมับนะครับ ว่าจะเอายังไงกับมันดี <laughs> ขายทิ้งก็ขายไม่ได้ จะเปลี่ยนคันใหม่ก็ขาดทุนเยอะนะครับ ก็ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถแทรกเตอร์นะครับ การซื้อรถแทรกเตอร์1คันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะครับ ลูกค้ามีเงินดาวน์นะครับ จะดาวน์ที่0 บาทสำหรับยันมานะครับ จะดาวน์ที่ 50,000 บาทสำหรับคูโบต้าลูกค้าก็เข้ามาดูรถแล้วเลือกรถได้เลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่มีเงินเยอะนะครับอยากได้สภาพดีๆนะครับเรามีสินค้าให้เลือกเยอะไง เราก็มาเลือกดูนะครับ เรางบประมาณเราเท่าไหร่นะครับ แจ้งเสี่ยอ้วนนะครับ สินค้าพอปรับลดให้ในราคาในงบประมาณที่ลูกค้าอยากได้ไหมหรือ <laughs> อะไรอีกเยอะแยะนะครับ ที่ลูกค้ามีความต้องการที่ เสี่ยอ้วนปรับหานะครับ ก็แจ้งเข้ามานะครับ จริงๆแล้วรถแทรกเตอร์นะครับเป็นปัจจัย 5 ปัจจัย 6 นะครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ ทุกวันนี้ เกษตรกรนะครับต้องมีนะครับบางทีก็ เหมือนกับไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ว่า มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ 5 แล้วนะครับ ไปจ้างคนอื่นนะครับ ไปทำก็เขาก็ทำให้มั่งไม่ทำให้มั่งไม่เหมือนรถตัวเองนะครับ มีรถไถนาจะมาจับรถไถนาจะจับจอบจับเสียม รถอีแต๊กๆคันเล็กๆ มันก็ไม่ใช่นะครับ มันต้องจับรถแทรกเตอร์คันใหญ่นะครับ ไว้ไถไร่ไถนาให้ตัวเองนะครับอ่ะสนใจนะครับก็เข้ามาดูกันนะครับ สินค้าช่วงนี้ถือว่าขายได้เรื่อยๆนะครับขายได้เรื่อยๆ FC ก็มาซื้อกันเรื่อยๆนะครับฝั่งซ้ายคือฝั่งที่ FC จองไว้นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้จัดส่งประมาณ 10 กว่าคันนะครับ ก็รู้สึกว่ามันขายได้นะครับ FC ก็ซื้อกันนะครับ ก็เลยพยายามหาสินค้าเข้ามาให้ เยอะนะครับ เพื่อ FC ก็จะได้ซื้อกันนะครับ ก็ สอบถามก่อนเดินทางนะครับ สอบถามก่อนเดินทางนะครับ ลูกค้า จะซื้อรถหนึ่งคันต้องเป็นเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติยังไงนะครับ <laughs> อาจจะซื้อสดมีส่วนลดยังไงนะครับ ก็เนี่ยสอบถามก่อนเดินทางได้นะครับ มันเป็นข้อได้เปรียบของ FC นะครับอย่างน้อยๆเวลาลูกค้าซื้อรถนะครับ ก็จะได้เปรียบเทียบกับที่ต่างๆนะครับว่า ราคาที่เซลอ้วนนำเสนอหรือปริมาณรถของเซลอ้วนนะครับ มันมีปริมาณที่เยอะนะครับแค่ไหนนะครับเวลามานะครับ รุ่นที่เราอยากได้มันมีไหมนะครับ ลูกค้าก็จะได้ คุ้มค่าการเดินทางนะครับจริงๆแล้วถ้าเรามาดูรถโดยที่เราไม่ได้วางแผนก่อนนะครับ มันก็ ไม่ได้รถที่ต้องการนะครับ เดินทางมาหลายร้อยกิโลนะครับ <laughs> บอกว่ารถ100กว่าแรงมีไหมถ้าร้านเซอ้วนไม่มีนะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้รถในกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเดินทางมาเสียค่าน้ำมันนะครับ ลงทุนมาเสียเปล่านะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็ถามคร่าวๆก่อนว่ารุ่นนี้มีไหมรุ่นนี้มีไหมนะครับ ถ้ามีแล้วค่อยเดินทางมา หรือว่าถ้าไม่มีเราซื้อรุ่นอื่นได้หรือเปล่าเราเผื่อใจที่จะซื้อรุ่นอื่นได้ไหมเราก็ได้วางแผนก่อนนะครับอ่ะ 094-706-4430 นะครับ 094-706-4430 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ก็อัปเดตสินค้าอัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ดูกัน ทุกวันนะครับ <laughs> เวลาถ่ายก็ถ่ายรวมๆทุกวันนะครับ พูดอะไรพูดไปยาวๆครับ บางท่านก็ดูจนจบคลิปนะครับ บางท่านก็เปิดมาแล้วก็เปิดผ่าน ก็ไม่เป็นไรครับ อยากได้รถแทรกเตอร์ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ สวัสดีตอนจะ จบคลิปนี่แหละครับ <laughs> จบคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ